งั้นถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งนะเอาแต่เล่นอินเทอร์เน็ตนะ ก็สะสมโมหะ พอไปอ่านเรื่องการเมืองก็สะสมโทสะ ไปดูอะไรเพลิดเพลิดเพลินเพลินก็สะสมราคะ แล้ววันหนึ่งสะสม จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยหลายๆชั่วโมง กลางคืนไปนั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่งทำอะไร ใจ ที่มันเก็บกิเลสไว้นะมันจะผุดผุดขึ้นมา สัญญา ความจำ กลางวันไปสัมผัสอะไรมาตกค่ำมานั่งภาวนา สัญญาเก่าๆก็ผุดขึ้นมากวนเราอีก กว่าจะสู้ได้กว่าจะสงบหมดแรงแล้วในเวลานอน ก็ วันนี้ถ้า ล้างกิเลสของวันนี้ได้หมดนะแล้วนอน ก็เรียกว่าเสมอตัวเท่าทุน ถ้าเรา สะสมกิเลสน้อยๆในแต่ละวันนะเจริญกุศลเยอะๆมันค่อยๆล้างกิเลสเก่าแล้วล้างพวกอนุสัยล้างอะไรไปด้วย อย่างนี้เรียกว่ากำไร